ไปครับ Nokia แปด ครับพี่หลามครับ
ครับผม
Nokia แปด มาแน่ครับล่าสุดมีภาพปรากฏในเว็บจีนแล้วนะฮะ
อันนี้นี่โอ้โห
นะครับผมนะฮะไปดูภาพครับนี่เป็นภาพที่
ฮะ
ขึ้นอยู่ในเว็บของเว็บไซต์ประเทศจีน
ครับ
นะครับมีข้อมูลนิดหนึ่งด้วยนะ
ฮะ
นะฮะเป็น Nokia แปด เขาบอกเตรียมตัวที่จะ announce ในคาดว่าในอาทิตย์นี้
ตกลงกล้องคู่ไหมฮะ
จะเปิดตัวน่าจะเป็นกล้องคู่ด้วย
นั่นไง
น่าจะเป็นกล้องคู่ที่เป็นเลนส์ ZEISS หรือเลนส์ Carl Zeiss นั่นเอง
โอ้โห เนี่ยคนถามถึงรุ่นนี้เยอะมากนะฮะ
นะครับผมนะหน้าจอ ห้าจุดสาม นิ้ว Quad เอช ดี ทู เค นะครับ
ฮะ
กล้อง สิบสาม ล้าน Snapdragon แปดสามห้า
ครับ
แรม สี่ กับแรม หก นะฮะ
อืม
อยู่ราคาอยู่ราวๆประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบ ยูโร
ครับ
หรือประมาณ สองหมื่นสามพันขณะเดียวกันก็มีภาพหลุดของ
อืม
Nokia สอง
โนเกียสอง
อ่าคาดว่าปีนี้
เป็นน้องโนเกียสาม
มันมีเราเรามีเราเห็นแล้วมี Nokia สาม Nokia ห้า
ฮะ
Nokia หก หรือจะมี
ใช่
Nokia แปด เลขเจ็ด
ฮะ
เลขเก้าก็จะตามมาแต่ที่แน่ๆมีตอนนี้มีข้อมูลของ
ครับ
Nokia สอง ตามมาด้วย
ครับ
เป็นน้องเลขที่มีขนาดใกล้เคียงกับ Nokia สาม อาจจะตัดฟีเจอร์บางอย่างออก เรื่องของกล้องนะเรื่อง
อืม
ซี พี ยู ที่อาจจะลดสเปคลงไป
ครับ
แต่ข่าวที่มันฮือฮามากกว่านั้นนะครับ นั่นคือ ซี อี โอ ของ Nokia เอช เอ็ม ดี ตอนนี้ลาออกไปแล้ว
อ้าว
ฮะเนี่ยครับคนนี้ครับคุณอาร์โตนุมิล่านะฮะซึ่งจริงแล้วเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับในการที่จะเปิดบริษัทนี้แล้วก็สร้างบริษัทนี้ในคอนเซ็ปต์ต่างๆกับทาง Foxconn
ครับ
แล้วก็นะครับดึงเอาโนเกียกลับมาให้เป็นจริงให้ได้แล้วก็มีการเปิด keynote ไปในครั้งแรก
อ่า
ก็ด้วยตัวเขาเป็นผู้ผลักดันทุกอย่าง
แล้วทำไมลาออกอ่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยโนเกียแปดกำลังจะเปิดตัวอยู่ดีๆก็คนนี้ก็ประกาศว่ามีการเปลี่ยนแปลง organization ว่าตัวเขาไม่อยู่แล้ว
อ้าว
นะฮะซึ่ง
ต้องมีอะไรขัดแย้งกันภายใน
เป็นความช็อกตะลึงกันไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม ซี อี โอ ของของทาง
อืม
โนเกีย เอช เอ็ม ดี ถึงลาออกไปนะยังไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้น
โอ้เหรอฮะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับมีคนเข้ามาแทนโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือมิสเตอร์ฟอเรนไซเคนะครับเป็น President แล้วก็ Co-Leader นะครับตอนแต่ตอนตั้ง
ฮะ
เอช เอ็ม ดี ขึ้นมาเลย
อ๋อ
นะครับก็ติดตามต่อนะว่า
ฮะ ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมและโนเกียปีนี้จะมีการลุกคืบในตลาดได้มากแค่ไหนนะครับ
อืม